คุยหลังเกมกับ Mookji กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาใน feel ร่าเริงสดใส เพราะแมนยูเพิ่งเก็บ 3 แต้มขึ้น top 10 ได้ทุกคน แล้วก็เป็นการบุกไปยำวูฟ 4-1 ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันว่า 4-1 ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นฝีมือของแมนยูจริงๆ หรือว่าแมนยูแค่โชคดีเจอทีมท้ายตารางนะคะ เดี๋ยวมาคุยกัน เริ่มกันที่ line up ก่อนเลยนะคะวูฟฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมาในแผน 3-4-2-1 นะคะ แผนเหมือนกันกับของอโมริมเลยนะคะ Manager ของวูฟเนี่ยก็คือร็อบเอ็ดเวิร์ดนะคะ Goalkeeper ใช้แซมจอห์นสตันนะคะ หลัง 3 ตัวคือฝั่งซ้ายกลางขวาเนี่ยก็คือโตติโกเมส เอมานูเอลอักบาดู เยอร์ซันมัสเควล่านะคะ วิงแบ็กซ้ายขวาเป็นโมเลอร์วูฟกับคีอานาโฮเฟอร์นะคะ มิดฟิลด์คู่กลางคือลาดิสลาฟเคซี่คู่กับอันเดรนะคะ ตำแหน่งหมายเลข10คู่เนี่ยมีชองริกนาเบเลกาดกับจอห์นอาร์เลสนะคะ แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นเยอร์เกนสตราลาเซนนะคะ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ 3-4-2-1 เหมือนกันของรูเบน อโมริม โกเป็นเซเนลาเมนนะคะ หลัง 3 ตัวเป็นชอเฮเฟนมาซาวีนะคะ วิงแบ็กซ้ายขวาเป็นดาโลกับอามาเตียโลนะคะ คู่ตรงกลางเป็นบูโน่คาเซคู่หูคนดีคนเดิม หน้ากองหน้านะคะ ก็จะมีเมาส์คุณย่าเอมโบโม อันนี้มีสลับกันยืนนะคะ ตอนเริ่มเลยก็คือคุณย่ายืนหน้าเป้า แล้วก็บางจังหวะก็มีเอมโบโมสลับไปยืนบ้างตรงนี้สลับกันได้นะคะของเรา เดี๋ยวเริ่มกันที่ฟอร์มการเล่นก่อนเลยนะคะ ครึ่งแรกเนี่ยแมนยูเปิดมา ต้องบอกว่าคือมันจะมีบางแมนยูบุกก่อนก็จริงแต่มันก็จะมีบางจังหวะที่วูฟเนี่ยสวนมาได้นะคะ แต่ว่าวูฟเนี่ยหน้าไม่ค่อยคมเหมือนแบบ ไม่สามารถยิงได้ไม่บางครั้งจบไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะคือเห็นได้ชัดเลยว่าวูฟเนี่ยน่าเห็นใจจริงๆว่าทีมกำลังแย่มากนะทุกคนแบบ มัน คือเขาไม่ได้ทำเกมไม่ได้เลยนะ เกมอ่ะกลางหลังเขาก็โอเคนะทำขึ้นมาได้ แต่ว่าหน้าทำไม่ได้เองนะคะหลายลูกมากที่วูฟแบบ ไม่สามารถจบสกอร์ได้อะแล้ว ทำเสียเองบ้างอะไรบ้างหลายรอบเสียบอลง่ายอะไรง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนัดเนี่ยแมนยูเราเห็นฟอร์มตอนวูฟเล่นแล้วเรารู้สึกว่าถ้าแมนยูผิดพลาดหรือไม่ชนะอะไรขึ้นมานะนัดเนี่ยโดนด่ายับ ยับแน่ๆ ถ้าเจอวูฟฟอร์มแบบนี้นะคะ แล้ว แมนยูก็บุกใส่อยู่ แต่ก็ มีบางจังหวะเสียบอลโดนสวนกลับมาบ้าง แล้วก็หลังเนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในครึ่งแรก แล้วรู้สึกว่าหลังมันยังไม่นิ่ง แต่สุดท้ายก็คือแมนยูได้นำก่อนนะคะ ขึ้นนำก่อนจากลูกที่คุณย่าจ่ายตัดหลังเกือบหักให้บูโน่นะคะ ก็ยังโชคดีถึงมันจะทุลักทุเลมากยังไงก็ยิงเข้าไปได้นะคะ พอแมนยูนำ 1-0 เนี่ยแมนยูก็ยังพยายามบุกอยู่นะคะ แต่ก็เหมือนมันจะแผ่วลงไปช่วงหนึ่งวูฟก็สวนมาแล้วสุดท้ายก็โดนตีเสมอก่อนจบครึ่งแรกไป 1-1 นะคะ ลูกนี้เนี่ยก็ วูฟทำได้ดีส่วนหนึ่งก็จริง แต่เรารู้สึกว่าเหตุผลที่มันเสียประตูเนี่ยก็คือกองหลังหลังเราไม่นิ่ง เรารู้สึกแต่ครึ่งแรกแล้วว่า เหมือนเฮเว่นอะไม่ได้ผิดไม่มีจังหวะผิดพลาดอะไรก็จริงนะคะเฮเว่นมาแล้วเนี่ยมีจังหวะสกัดมีจังหวะบังบอลอะไรได้ก็จริงแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าหลังมันนิ่งอะทุกคนได้เห็นเหมือนกันปะ พอครึ่งหลังมาไม่รู้อโมริมไปบีฟอะไรพูดอะไรบ้างในห้องแต่งตัวค่ะนักเตะเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ทีหลังแหละว่าเขาก็ปลุกใจได้ดีมากๆอะไรเงี้ยกลับมาแมนยูก็คือสู้ ตอนครึ่งหลังนะคะแล้วก็เปลี่ยนกองหลังมีเปลี่ยนเอามาติเนสลงไปแล้วก็เอามาติเนสเนี่ยยืนกลางแทนเฮเฟนเลยนะคะโยโรลงไปแทนมาซาวีนะคะแล้วก็ชอยืนที่เดิม แล้วหลังก็นิ่งขึ้น เราอะเห็นบางคนอาจจะไม่โอเคกับการเปลี่ยนตัวอโมริมเนาะก่อนตอนแบบ สกอร์มัน 1-1 อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เปลี่ยนเอาหลังลงไป แต่ว่าเรารู้สึกว่าอโมริมคิดถูกนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าหลังมันนิ่งขึ้นคือพอเปลี่ยนเอามาติเนสลงไปอะเป็นการเหมือนแบบ คือมาติเนสอะไม่ได้เล่นตำแหน่งถนัดอะไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กหรอกแต่ว่าเป็นการเหมือนซื้อประสบการณ์อะว่า เอาลูกเก๋าลูกอะไรลงไปอะถึงจะไม่ได้สูงมากเป็นตัวเล็กๆหรือแบบว่า แต่มันทำได้ดีเพราะว่าเขามีประสบการณ์นะคะหลังนิ่งขึ้นมาก ไม่ได้มีจังหวะบาดเสียวอะไรเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นแมนยูก็ยิงลูก2ลูก3ได้แล้วก็ไปได้จุดโทษเป็นลูกที่4เนาะจริงๆนัดเนี้ยแมนยูอ่ะควรได้มากกว่า4ประตูนะในความเห็นเราจริงตอนนั่งดูคือแบบมันน่าได้มากกว่า4มากเพราะมีหลายลูกที่ โกเซฟดีด้วยนะคะของวูฟเนาะเซฟดีไปหลายลูกแล้วก็มีบางลูกที่แมนยูแบบยิงไม่คมเองเสียดายน่าเสียดายยิงได้แบบน่าเสียดายไปเองอ่ะก็หลายลูก เกมเนี้ยโอกาสยิงแมนยูอ่ะคือ27ครั้ง on target ไป10แล้วก็เข้ากรอบแค่4นะคะ ซึ่งเยอะมากโอกาสยิงเนี่ยค่า XG แมนยูนัดเนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ4กว่าๆ expected goal นะคะ 4.24 มั้งถ้าตัวเลขเป๊ะๆไม่ชัวร์นะคะ ประมาณนั้น เยอะมากเยอะที่สุดตั้งแต่อโมริมคุมทีมเลยเพราะฉะนั้นคือเป็นนัดที่แบบเอาไว้เก็บลูกได้เสียได้เลยอะนัดเนี้ยมันไม่ใช่แค่ได้3แต้มแต่เราสามารถทำลูกได้เสียให้มันดีขึ้นได้เลย นั่นแหละค่ะเรารู้สึกว่าเกมเนี้ย เราให้เครดิตอโมริมนะเราว่าอโมริม ช่วยได้เยอะในเกมนี้ค่ะน่าจะทำแผนมาดีแหละแล้วก็สุดท้ายก็เก็บชัยชนะแบบไม่ใช่แค่ 1-0 2-0 ไปนะคะนี่เก็บไปได้ถึง 4-1 เลยนะคะ อ่ะทีนี้นักเตะที่โดดเด่นบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงคร่าวๆตามแต่ละตำแหน่งก่อนเนาะ เล่นดีทั้งทีมนะวันเนี้ยคือกองหลัง3ตัวเนี่ยพอช่วงแรกอ่ะก็ไม่ได้เล่นผิดพลาดอะไรอย่างที่เราบอกแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นมาติเนสกับโยโรอ่ะก็นิ่งขึ้นมันนิ่งขึ้นแล้วก็เล่น อาจจะไม่ได้เล่นร่วมกันมากมายแต่ว่าการเอามาติเนสลงไปยืนให้มันยาวขึ้นอ่ะ มันดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่ามาติเนสก็หายเจ็บกลับมาแล้วก็ควรจะได้ลงนานๆเนี่ยแหละแล้วก็จะได้เป็นตัวจริงได้เผื่อว่าถ้าเราก็ไม่รู้เนาะว่าเดลิกกับ แม็กควายเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่ซึ่งดูทรงแล้วเดลิกน่าจะนานแหละถึงแม้ว่าอโมริมจะไม่พูดว่าเจ็บมากเจ็บน้อยจะต้องหายไปกี่นัดอะแต่ว่าการที่เดลิกไม่มีชื่อในตัวสำรองอะมันแปลว่ามันหนักพอสมควรทุกคนไม่งั้นมันต้องมีชื่อแหละ แล้วการที่2คนเนี่ยก็ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นมาร์ติเนสอะเป็นตัวที่หายเจ็บกลับมาแล้วควรเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้มากๆเลยเพราะเขาเป็นแบบเป็นกองหลังที่มีประสบการณ์อะ แล้วก็หรือถ้าเดลิกกับแม็กควายคนใดคนหนึ่งหายเจ็บกลับมาจะดันชอไปยืนวิงแบ็กแล้วก็เอามาร์ติเนสมายืนซ้ายอย่างเงี้ยก็ได้เงี้ยเพราะฉะนั้นมาร์ติเนสอะควรเอาลงนานๆตั้งนานแหละ นะคะอันนี้ความเห็นส่วนตัวเรานะแต่ก็ไม่รู้เหตุผลอโมริมว่ามันเป็นเพราะอะไรเขาถึง ยังไม่ค่อยให้มาร์ติเนสลงกลัวว่าแบบไม่ได้เล่นนานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่แท็กติกของโค้ชไปเนาะ ทีนี้ตรงกลางของบรูโน่คาเซเนี่ยวันนี้เล่นดีมากทั้งคู่ค่ะคาเซเมโร่เนี่ยก็มีลูกประสบการณ์อะไรให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อ่านทางบอลดีอะไรดี ไม่ได้ทำผิดพลาดไม่ได้ช้าไม่ได้หน่วงอะไร ส่วนบรูโน่โอ้โห โคตรจะดีคือนัดนี้บรูโน่แบบสุดยอดมากอ่ะคือทำได้ยังไงในแต่ละลูกคะมองเห็นจังหวะมองเห็นเกมจ่ายบอลแม่นเปิดบอลสวยทำเกมดีมากแล้วก็ มียิงประตูได้ด้วยนะคะ1ลูกเป็นลูกที่ยิงเองแล้วก็จากลูกโทษอีก1ลูกรวมเป็น2ลูกค่ะ วิงแบ็กซ้ายขวาเรานัดนี้ก็ดีนะคะฝั่งดาโลเนี่ยเล่นดีมา2นัดแล้วนะทุกคนสังเกตปะ ขับเคลื่อนด้วยแรงด่าจริงๆคือ <laughs> ด่าจนได้ดี จ่ายบอลแม่นขึ้นโยนบอลก็ลงหัวโยนบอลดีขึ้นลูกทุ่มไกลอะไรเงี้ยคือซ้อมมาเล่นดีอยู่แล้ว แต่ว่าแบบโดยรวมอ่ะมันเหมือนมันมั่นใจขึ้นแล้วมันก็กล้าเล่นกล้าจ่ายบอลก็เลยผิดพลาดน้อยลงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่อยู่ๆเล่นดีมา2นัดแล้วเท่าที่เราสังเกต ฝั่งอามัดเนี่ยก็เล่นดีขึ้นนัดนี้นะคะก่อนหน้านี้อามัดมันจะติดแบบเหมือนไม่กล้าเล่นอ่ะพอขึ้นเกมไม่ได้จริงๆปกติมันต้องขึ้นแล้วก็วิ่งสลับกับเอ็มโบโมเนาะ วิ่งอยู่อย่างนั้นแต่หลังๆอ่ะจะมีหลายจังหวะมากที่อามัดมันไม่กล้าขึ้นแล้วมันจ่ายกลับอย่างเดียว แต่นัดนี้อามัดกล้าเล่นนะคะมีหลายจังหวะมากที่แบบอ่ะลากไปยิงเองมั่งจ่ายมั่งอะไรมั่ง ดีๆหลายจังหวะเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้ประตูนะ ส่วนกองหน้าเรา รู้สึกว่ากองหน้า คุนย่ากับเอมโบโมเนี่ยมีหลายจังหวะที่เหมือนออกบอลช้าแล้วก็เสียบอลง่ายนะเอมโบโมอ่ะนัดเนี้ยรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยดีจริงเล่นไม่ค่อยดีมา หลายนัดแล้วนะน่าจะ2นัด 2-3 นัดได้แล้วมั้งที่เอมโบโมแบบดูจี๊ดน้อยลงคือมันไม่ได้เล่นไม่ดีถึงขั้นแบบว่า เล่นไม่ได้เลยแบบโอ้เอาออกพักเบรกอะไรเงี้ยไม่คือแค่ว่าเล่นดีน้อยลง หลายจังหวะที่แบบ เหมือนไม่มั่นใจเหมือนอะไรเงี้ยลูกเอโมโมยิงได้ก็จริงแต่ลูกนั้นเรารู้สึกว่าใครก็ได้ง่ายขนาดนั้น ก็ยังดีที่อย่างน้อยยิงได้อาจจะเรียกความมั่นใจกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่โดยรวมเรารู้สึกว่า เอโมโมอาจ ได้ต่ำกว่าที่เราคาดหวังไว้นิดหนึ่งนะคะส่วนเมาส์ เป็นนักเตะที่เล่นฉลาดมาก ฉลาดจริงคือเหมือนคิดในหัวตลอดว่าจะต้องเล่นยังไงจังหวะนี้ เหมือนเป็นคนที่เข้าใจแผนอโมริมมาก รู้ใจมาก จังหวะไหนเพื่อนเติมไปตรงนี้เราต้องโยกกลับมาตรงนี้เรา เพื่อนตรงนี้เสียตำแหน่งเราต้องมายืนตรงนี้แทนอะไรเงี้ย คือเป็นนักบอลที่ใช้สมองเล่นเกมอะเล่นดีมากค่ะเมาส์คือไม่ผิดหวังเลย ลงตัวจริงไป4ยิงไป3นัด ทุกคนเล่นดีมากนะคะ นัดเนี้ยนะเราให้บรูโน่1เลยที่1เลยคือบรูโน่อันดับ2คือเมาส์ เล่นดีมากๆจริงๆนะคะแล้วก็คุ้มเงินที่ซื้อแล้ว ฤดูกาลนี้เล่นมายังไม่เจ็บไม่อะไรพอนักเตะมันไม่เจ็บอ่ะมันก็มีเวลาให้แบบ ได้พัฒนาได้มั่นใจได้ลงเล่นได้ยืนระยะอย่างเงี้ยเมาส์คือดีเป็นหนึ่งในตัวที่ เห็นได้ชัดเลยว่าเข้ากับแผนมาก นะคะเหมือนจะลืมพูดถึงลาเมนนะคะโกเราก็ตามมาตรฐานนะคะ อาจจะไม่ได้มีซีนให้ได้โชว์แบบ super save อะไรมากมายเพราะว่าส่วนใหญ่แมนยูบุกเนาะนัดเนี้ยแมนยูแบบเกมมันเป็นของแมนยูอะ ตัวลาเมนก็เลยไม่ค่อยได้เฉิดฉายอะไรมากมายนะคะส่วนไอ้ลูกที่ เซฟไม่ได้ที่เสียไปลูกนึงที่ไม่ได้เก็บ clean sheet เนี่ยก็ไม่ได้ต้องโทษลาเมนนะทุกคนก็คือมันสุด ลูกนั้นก็คือต้องชมวูฟไปลาเมนไม่ได้ผิดพลาดอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ ถือว่ากลางๆยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ได้ทำให้ผิดหวังอะไรโชว์ฟอร์มได้เหมือนเดิมอ่ะก็ตามมาตรฐานลาเมนนะหลังจบเกมนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าใครให้สัมภาษณ์อะไรไว้บ้างนะคะ JamieCarragher ก็ให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports นะคะว่าแมนยูก็เล่นดีนะแต่ก็รู้สึกตลอดว่าเดี๋ยวก็จะมีผลลบๆออกมาอยู่เรื่อยๆคือเหมือนแบบก็เล่นดีนะแต่มันวางใจไม่ได้อะกับแมนยูอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ประมาณนั้นทุกคนนั่นก็เรื่องจริงเราเองอะตอนโดนตีเสมอ 1-1 แล้วยังแบบว่าโหจะแบบ มันจะได้ปะวะตอนจบครึ่งแรกอะคือยังคิดอยู่เลยว่าแมนยูจะบ๊วยติดคอจริงเหรอวะคือ มันอะไรก็เกิดขึ้นได้กับแมนยูอะแมนยูนี่สร้าง trust issue ให้กับแฟนบอลสุดๆไปเลยค่ะ อีกคนนึงที่ออกมาบอกว่า อาโมริมนะคะก็คือบอกว่าคุยอะไรกันในห้องแต่งตัวบ้างเนาะ คือเขาบอกว่าเราควรปิดเกมตั้งแต่ครึ่งแรก ถ้านี่เป็นเกมแบบเวสต์แฮมอีกผมไม่โอเค อย่ามองสกอร์ให้ไปชนะครึ่งหลังให้ได้อีกหนึ่งรอบ ก็จริงคือถ้าจบแบบเวสต์แฮมอีกนะโอ้โห ยับโดนด่ายับ คือทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยวูฟแย่สุดแล้วอะแล้วถ้าเรายังเล่นได้แค่เสมออีกอะคือไม่ต้องพูดถึงนะเกมที่ต้องเก็บ3แต้มได้เนี่ยถ้าแมนยูเก็บแต้มจากเกมที่ควรจะได้มาได้ตลอดอะอย่าง นัด ที่เราไม่ได้นะก็จะมีตอนเจอฟอเรสต์อย่างเงี้ยเสมอฟอเรสต์อย่างเงี้ยจริงๆควรจะชนะ เล่นแย่มากวันนั้นอะเล่นให้แบบสมควรแพ้ด้วยซ้ำอะแต่จริงๆนัดอย่างเงี้ยควรเก็บแต้มได้ค่ะ เจอสเปอร์อย่างเงี้ยนัดนั้นอะจริงๆก็เล่นดีแต่ว่าอะไรๆไม่เข้าทางแล้วเก็บ3แต้มไม่ได้ นัดเจอเอเวอร์ตันเหลือ10คนเงี้ยไปแพ้เขาเงี้ย นัดเจอเวสต์แฮมก็ไม่ชนะเขาเงี้ยไปเสมอเขาเงี้ย คือมีหลายนัดมากที่แบบแมนยูแบบ เก็บ3แต้มไม่ได้ทั้งที่มันควรจะได้อะไม่งั้นนะทุกคนถ้าเราได้ในนัดที่แบบพวกเนี้ยมันน่าเสียดายเนาะถ้าได้อะโห อากาศหนาวแล้วยืนหัวตารางแล้วเนี่ย แต่ก็นั่นแหละค่ะไม่ได้คือทีมอะ มันยังไม่ได้แบบฟอร์ม ดีขนาดที่จะไปลุ้นพื้นที่ตรงนั้นได้ชัวร์ๆคือแมนยูมันยังเหมือนทีมกำลังพัฒนาอยู่เลยอะยังผีเข้าผีออกอยู่อะเพราะฉะนั้น เนี่ยแหละฟอร์มก็จะลุ่มๆดอนๆอยู่อย่างนี้แหละ เป็นเรื่องปกติ อยู่ในระหว่างกำลังพัฒนาต้องใจเย็นๆนะคะบอกตัวเองให้ใจเย็นไว้ แล้วก็เมสันเมาท์นะคะก็อโมริมก็ชมเมสันเมาท์เหมือนกันว่าเขา control เกมได้ดีมากเล่นบอลแบบมีคุณภาพแล้วก็ช่วยได้ทั้งเกมรุกเกมรับเล่นบอลฉลาด แล้วก็มีอัปเดตนะคะอาการบาดเจ็บของเชสโก้ว่าเชสโก้เนี่ยก็ใกล้จะกลับมาได้แล้วนะคะล่าสุดก็เหมือนจะเริ่มกลับไปซ้อมเบาๆได้แล้วใกล้จะกลับมาแล้วนะคะน่าจะกลับมาช่วงเดียวกันกับที่เอมโบโมอาร์มาสมาซาวีไปแอฟริกันคัพออฟเนชั่นน่าจะประมาณนั้น นัดนี้เนี่ยจริงๆหลังเกมก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นของ VAR ซึ่งเป็นมีจังหวะ ที่แฮนด์บอลเนี่ยจริงๆเกิดขึ้น2จังหวะที่แมนยูควรจะได้จุดโทษทั้งคู่แต่ว่าเขาไม่ให้อันเนี้ยที่เรายกมาเนี่ยคือ สัมภาษณ์ของอดีตกรรมการผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกนะคะไม่ได้คิดเอาเองเออเองนะทุกคนมี reference นะคะ2จังหวะที่ว่าเนี่ยเหตุการณ์แรกก็คือของอักบาดูนาทีที่38นะคะ ลูกยิงของอามัดเนี่ยไปโดนปลายแขนเสื้อ ซึ่งแขนยื่นออกจากลำตัวนะคะขยับเข้าไปหาบอลผู้ตัดสินเนี่ยไม่ให้จุดโทษไม่ให้อะไร VAR ดูแล้วก็ยืนยันว่าไม่เป็นจุดโทษนะคะซึ่งลูกเนี่ยทางแอนดี้เนี่ยเขามองว่ามันชัดว่าต้องได้เพราะว่ามันแขนเข้าหาบอลทำให้ตัวใหญ่ขึ้นคือมันเข้าตามเกณฑ์ทุกอย่างนะคะแต่ว่าลูกเนี้ย VAR บอกว่าไม่ให้ผู้ตัดสินก็เลยไม่ได้ไปดูนะคะแอนดี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยๆลูกเนี้ย VAR ต้องแจ้งผู้ตัดสินให้ไปดูจอ ว่าจะให้หรือไม่ให้ควรจะต้องรายงานว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ VAR ยืนยันไม่ให้ผู้ตัดสินก็ไม่ให้ตามนั้น แล้วเหตุการณ์ที่2ก็คือของมอสเกล่านะคะตอนนาทีที่80ที่แมนยูได้จุดโทษลูกนี้ก็เป็นอามัดยิงอีกครั้งหนึ่งมอสเกล่าเนี่ยเอ็นตัวเข้าขยับแขนไปหาบอลผู้ตัดสินไม่ให้แต่ว่า VAR เนี่ยเรียกให้ไปดูจอ สุดท้ายก็คือได้จุดโทษแล้วก็โดนใบเหลืองของวูฟไปด้วยนะคะ แอนดี้เนี่ยก็เลยบอกว่า VAR ทำถูกในกรณีที่2ก็คือเรียกให้ไปดูที่จอแล้วก็ผู้ตัดสินก็ตัดสินให้เป็นจุดโทษสรุปง่ายๆก็คือจริงๆอ่ะแมนยูควรจะได้จุดโทษ2รอบ แล้วก็ การได้จุดโทษแค่รอบนึงทั้งที่เคสมันเหมือนกันเลยเนี่ยมันแปลกๆคือมาตรฐานอยู่ตรงไหนก่อนมันคล้ายกันมากทั้ง2ลูกเลยคือแขนขึ้นอย่างเงี้ย อันหนึ่งให้หนึ่งไม่ให้ก็งงเหมือนกันว่า VAR ทำงานยังไงนะคะ พอจบเกมไปโอเคแหละ ได้มาลูกนึงก็ดีกว่าไม่ได้เลยนะคะดีกว่าแบบเป็นคนซวยไม่ได้เลยเลย ได้มาลูกนึงแมนยูจบไปด้วยสกอร์ 4-1 ซึ่งถือว่าเยอะนะ ก็นานๆที่จะได้เห็นแมนยูยิง 4-1 ทุกคนจำครั้งล่าสุดไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ถึงแม้ว่าเราคาดหวังว่าจริงมันควรจะได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าวูฟมันแบบกำลังทีมกำลัง เละอยู่ประมาณนึงแหละเละเละเทะเลยแหละ หน้ายิงไม่ได้ แล้วก็แบบสูญเสียความมั่นใจทีมเนี่ยมันกำลังแบบ ห่อเหี่ยวอ่ะมันควรจะแมนยูควรจะทำได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำในความเป็นจริงแล้วนะ ทีนี้พอมาดูสถิติของแมนยูบ้าง แมนยูเนี่ยแพ้ มันอยู่ที่ว่าเราจะพูดแบบไหนทุกคนมีให้เลือก2แบบ จะพูดว่าเราแพ้แค่1จาก9นัดล่าสุดก็ได้ หรือจะพูดว่าเราชนะแค่2จาก6นัดหลังสุดก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองว่าอยากจะขายข่าวแบบไหนอะ คือความรู้สึกของเรามันเหมือนเดิม คือแมนยูยังฟอร์มผีเข้าผีออกอยู่ บางนัดที่ควรเก็บแต้มได้ก็เก็บไม่ได้ไปเฉยๆ บางนัด ก็เหนื่อยไม่วิ่งไม่สู้ บางนัดก็ฮึดสู้ขึ้นมา เป็นทีมที่ยังแบบ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ต้องดูแบบเคสต่อแบบเป็น match by match เป็นดูแบบไปตอนหน้างานไปเรื่อยๆ วันนี้เล่นดีโอเคชม วันนึงเล่นไม่ดีโอเคด่า อยู่อย่างนั้น ก็ ต้องให้เวลาทีมมันกำลังพัฒนา คือเรา ไม่ได้อยากจะไปแบบว่า blame หรือว่าโทษโค้ชมากอะไรมากมาย คือเราก็รู้สึกว่า มันได้ประมาณนี้แหละ คือ <laughs> ไม่ได้คาดหวังเยอะ ก็ลุ้นว่าให้อโมริมได้ซื้อตัวที่เขาคิดว่ามันเหมาะกับแผนเขา แล้วก็ ถ้าได้ตัวทั้งหมดแล้ว แล้วมันยัง ไม่ดีอยู่อะไรเงี้ย ก็ค่อยไล่ไม่ต้องคาใจ ตอนนี้ก็ให้เวลาเข้าไปก่อน รอดูว่าตลาดมกราอโมริมจะ ได้นักเตะอะไรมา แก้ปรับปรุงแผนตอนนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราดูต่อไปเนาะ ตอนนี้แมนยูก็ขึ้นมาที่6แล้ว ถึงแม้ว่าจะเสียดายอยู่ว่าเราจริงๆควรมีแต้มมากกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรที่6ก็ที่6นะคะ นัดหน้าเจอบอร์นมัธ ตี 3อีกละตี 3คืนวันจันทร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่า แมนยูจะเก็บ3แต้มได้ไหม ตอนนี้คือไม่ต้องไปแข่งกับใครเลยทุกคนแมนยูอะแข่งกับตัวเองอย่าพลาดเองนะคะ เล่นให้ดีเล่นกับตัวเองเนี่ยแหละ ทำแต่ละนัดให้ดีที่สุดแค่นั้นนะคะลุ้นแค่นั้นไป แล้วทุกคนคิดว่าไงบ้างคะกับฟอร์มการเล่นของแมนยูประทับใจกันไหมหรือว่ามีจังหวะไหนที่รู้สึกว่ามันควรทำได้ดีกว่านี้อีก คอมเมนต์มาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย